Hello students, boys and girls. How is the weather today? Yes, the weather today is good. Today is Friday, the 17th of September 2021. We are learning Thai language grade 3. The topic ฝึกอ่านสะกดคำ คำควบกล้ำ คำที่มีอักษรนำ ค่ะ student คะ เรามา vocabulary 3 word กันก่อนนะคะ โอเค let's go. Very sad. V E R Y S A D, very sad เศร้ามาก Number two, between. B E T W E E N, between ระหว่าง Number three, market. M A R K E T, market ตลาด ค่ะ student คะคำศัพท์สามคำนี้ เดี๋ยว teacher ยกตัวอย่างให้เป็นคำควบกล้ำและคำอักษรนำนะคะ เศร้ามากคำว่าเศร้า เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ระหว่างคำว่าหว่างเป็นคำอักษรนำตลาดก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคำอักษรนำโอเคค่ะ student คะ student open your book หลักภาษาและการใช้ภาษา the page number 70 นะคะ Today เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำ คำอักษรนำและคำควบกล้ำนะคะ เรามาเริ่มกันดีกว่าเด็กๆ Open your book นะคะ เราอ่านไปพร้อมๆกัน ฝึกอ่านให้หลายๆ ครั้งมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ เพราะเป็นคำที่อ่านยากมากนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำ คำควบกล้ำ โกรธ กลับ กวาง กวาด ครุขระ ครุย กวักไกวขวาน ครู ครอง ควาย ตรอง ปราม ปลอก พริก พลาด The next จะเป็นคำที่มีอักษรนำนะคะ เด็กๆ พยายามฝึกอ่านนะคะ อ่านตาม teacher เลยขมา ขยับ ขยาย ฉลาด ตะริง ถลม ถวิล ผริต ระหว่าง สนอง สนั่น สนิท สมาน สรุป สลบ สลับ สวรรค์ สังขยา เสมอ หนาม หมก หมวด หมัด หย่อน หยัก หยาบ หลง หวาย เหรียญ เหลว เหลี่ยม เหลียว ค่ะ student คะคำควบกล้ำและคำอักษรนำเราจะต้องฝึกอ่านนะคะ เราจะต้องฝึกอ่านกันบ่อยๆ ครั้งนะคะ นอกจากเราอ่านคำแล้ว เราจะมาแต่งประโยคกันนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะแต่งประโยคกันหรือยังคะ Students, open your book. Exercise Thai language grade 3, the page number 55 หน้าที่ 55 นะคะ เป็น exercise number 9 นะคะ Teacher จะ send ให้ teacher ได้ดู send ให้ student ได้ดูนะคะ อ่านคำที่กำหนดให้แล้ววงกลม make a circle วงกลมล้อมรอบคำที่เป็นคำอักษรนำเฉพาะคำที่เป็นอักษรนำนะคะ เรามาดูกันพร้อมๆกันนะคะ จากนั้นเรานำคำที่เราวงกลมเนี่ยนำไปแต่งประโยคนะคะ ประหลัดนะคะคำว่าประหลัดเป็นอักษรนำนะคะคำว่าพลาดคำว่าพลาดนี่จะเป็นคำควบกล้ำเราไม่ต้อง circle นะคะคำว่าแผนก เป็นคำอักษรนำเด็กๆ circle คำว่าตะครุบ เป็นคำควบกล้ำเด็กๆไม่ต้อง circle ไม่ต้องวงกลม เพราะฉะนั้นตรงบรรทัดแรกเด็กๆ วงกลมคำว่าประหลัดและคำว่าแผนกนะคะ The next แถวต่อไปเด็กๆดู และลองวงกลม make a circle ดูนะคะคำที่เป็นอักษรนำ เมื่อเด็กๆได้วงกลมคำที่เป็นอักษรนำได้แล้ว มันจะมีประมาณ 10 คำนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำคำที่เป็นอักษรนำมาแต่งเป็นประโยคนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าเด็กๆนำคำว่าปลัดมาแต่งประโยค อาจจะแต่งว่า คุณน้าของฉันทำงานเป็นปลัดอำเภอ อย่างเงี้ยค่ะนะคะปลัดเนี่ยจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งหนึ่งที่ทำงานที่อำเภอเป็นหน่วยงานของกรมการปกครองนะคะค่ะเด็กๆคะในช่วงนี้เด็กๆต้องฝึกอ่านนะคะ on Saturday on Sunday วันเสาร์และวันอาทิตย์เด็กๆ ฝึกอ่านหนังสือนะคะ ฝึกท่องสูตรคูณ แล้วก็เคลียร์งานที่ teacher มอบหมาย activity ที่ teacher พาทำถ้ายังทำไม่เรียบร้อย ส่ง teacher ได้นะคะ teacher จะช่วยดูให้นะคะ เราต้องเรียน stay at home นะคะ เรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้ามีอะไรสอบถามกันได้ โอเคค่ะ student คะ See you next week. Goodbye.